3 ข้อผิดพลาดที่คนทำธุรกิจบน Facebook ชอบมองข้าม จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ 3 ข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่ทำธุรกิจใน Facebook แล้วมองข้ามไปนะครับ ข้อที่ 1 เลยครับ คือไม่ใส่ใจทีมแอดมินครับ บางทีเนี่ยการเพิ่มทักษะให้กับทีมแอดมินเนี่ยแหละคือจุดสำคัญนะครับ เพราะว่าตัว ad โฆษณาเนี่ยพาพวกเขาเหล่านั้นมาแล้ว แต่เรากลับไม่ได้ train ทีมแอดมินดังนั้นเนี่ยแอดมินก็เลยตอบเป็นแบบหุ่นยนต์ครับ Copy Paste Sales Script ไปให้ซะหมดเลย ดังนั้นพอลูกค้าเขาทราบราคาแล้วเนี่ยเขาก็เลยไปเปรียบเทียบราคาได้นั่นเอง ส่วนข้อที่ 2 ครับ บางทีเนี่ยนักธุรกิจส่วนใหญ่จะยึดติดกับความสมบูรณ์แบบมากจนเกินไปครับ หรือความ perfectionist นั่นเอง พอเรายึดติดกับความสมบูรณ์แบบมากเนี่ยมันทำให้จำนวนคอนเทนต์ของเราเนี่ยมีน้อยกว่าคู่แข่ง แล้วอายุของคอนเทนต์ปัจจุบันนี้มันอยู่ได้ไม่นานแล้ว ดังนั้นเน้นตัวปริมาณมากกว่าคุณภาพดีกว่า ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ คนส่วนใหญ่มองข้ามการทำคอนเทนต์ในรูปแบบวิดีโอแนวตั้งแบบสั้นๆ นั่นเองครับ ซึ่งทุกระบบทุกแพลตฟอร์มเลยเนี่ยเขาสนับสนุนให้เราทำคอนเทนต์วิดีโอแนวตั้งแบบสั้นๆ แล้วเขาเพิ่มการมองเห็นให้อีกด้วย ดังนั้นเนี่ยจากนี้เป็นต้นไปลองเริ่มทำคอนเทนต์ในรูปแบบวิดีโอแนวตั้งกันดีกว่าครับผมหนึ่งจะเล่าเคสตัวอย่างให้ฟังนะครับ จากธุรกิจที่มา consult ให้กับหนึ่งเนี่ยเขาเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับ ปรากฏว่าเขาใช้เงินในการทำการตลาดเยอะแยะมากมายเลยนะ สุดท้ายตัว ad โฆษณาเนี่ยก็นำลูกค้ามาให้ที่กล่องข้อความตามปกติครับ ปรากฏว่าเวลาลูกค้าทักเข้ามาเท่าไหร่เนี่ยเขาไม่สามารถปิดการขายได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยพอเราไปดูในกล่องข้อความเราค้นพบว่าตัวทีมเซลล์เนี่ยที่มีอยู่ 5-6 คนเนี่ยเล่น Copy แล้วก็ส่งตัวข้อความตอบกลับที่เป็นแบบอัตโนมัติที่ตัวเองตั้งใจจะพูด แต่ไม่ฟังว่าลูกค้าเขาสนใจอะไรครับ ดังนั้นเนี่ยพอลูกค้าถามมาว่าต้องการซื้อบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อะไรก็ตามแต่ตัวทีมเซลล์ก็ Copy แล้วก็บอกราคาทั้งหมดเลยครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยหนีหายไป แต่หลังจากเราไปปรับแก้สคริปต์ใหม่ครับ เวลาลูกค้าทักเข้ามาเนี่ยเราถามก่อนเลยว่าคุณลูกค้ามีเด็กเล็กอยู่ด้วยไหมครับ ไม่แน่ใจว่ามีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นวัยสูงอายุอยู่ด้วยหรือเปล่า ถ้ามีพ่อแม่ที่วัยสูงอายุอยู่ด้วยเนี่ยเราแนะนำบ้านแบบ Type A นะคะ เพราะว่าบ้านด้านล่างเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนห้องรับแขกเป็นห้องให้กับคุณพ่อคุณแม่อยู่ได้เลย เขาจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดครับ หลังจากเราเปลี่ยนสคริปต์ไปเนี่ยมันแค่เป็นการรับฟังสิ่งที่ลูกค้าต้องการครับ มันก็เปลี่ยนจากการส่งข้อความมาเป็นยอด walk ยอด visit แล้วก็ปิดการขายได้อย่างง่ายดายอีกหนึ่งเคสธุรกิจนะครับที่ก่อนหน้าที่เขาจะมาเจอหนึ่งเนี่ยเขาพยายามทำคอนเทนต์เป็นแนว photo album มาตลอดเลยนะครับ ตัวสินค้าที่เขาขายเนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเขายิง ad เป็นตัวอัลบั้มรูปภาพไป ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันไม่ได้อย่างต้องการครับ ค่าโฆษณาแพงขึ้นมากๆเลย หลังจากที่หนึ่งไปให้คำปรึกษาเนี่ยหนึ่งไปเจอคอมเมนต์ของลูกค้าจำนวนไม่น้อยเลยครับ เขาคอมเมนต์ใต้ตัวอัลบั้มภาพว่า อยากดูวิดีโอ demo การใช้งานครับ ดังนั้นมันเลยเป็นที่มาที่ทำให้หนึ่งบอกทีม ให้เริ่มทำคอนเทนต์รูปแบบวิดีโอทันที แต่ไม่ได้ทำคอนเทนต์รูปแบบวิดีโอธรรมดาทั่วไปนะครับหนึ่งบอกให้พวกเขาเนี่ยลองทำคอนเทนต์เป็นวิดีโอแนวตั้งแบบสั้นๆแทนครับ แล้วก็ demo วิธีการใช้งานสินค้า แล้วเอาวิดีโอเหล่านั้นเนี่ยไป reply ตอบกลับทุกคอมเมนต์ รวมไปถึงเอาไปใส่ในแคมเปญโฆษณา ปรากฏว่าค่าโฆษณาจากข้อความละ 400 บาท ปัจจุบันนี้เหลือ 50 บาทเท่านั้นครับ ดังนั้นเนี่ยณเวลานี้บอกได้เลยนะครับ พอเราเปลี่ยนตัวคอนเทนต์จากรูปภาพเป็นวิดีโอเนี่ยทีมแอดมินเนี่ยตอบแชทแทบกันไม่หวั่นไม่ไหวครับ ตัว Inbox แทบระเบิดเลยก็ว่าได้ ดังนั้นนะครับเมื่อคุณรู้แล้วนะว่ามันมีหลุมพรางที่รอเราอยู่นะครับ ดังนั้นคุณต้องห้ามมองข้ามนะครับ ห้ามพลาดเหมือนเคสต่างๆ ที่หนึ่งเล่าให้ฟังนะ ไปให้ความใส่ใจกับทีมแอดมิน แล้วก็ไม่ต้องยึดติดกับความสมบูรณ์แบบมากนัก เน้นปริมาณตัวคอนเทนต์ให้เยอะๆ แล้วสุดท้ายนะครับ ลองทำคอนเทนต์วิดีโอแนวตั้งแบบสั้นๆ ให้กระชับฉับไว แล้วตรงใจกลุ่มลูกค้าของคุณดูครับ หลาย ๆ ธุรกิจนะครับที่เริ่มยิง ad โฆษณาใน Facebook โดยที่ไม่เข้าใจตัวหลักการทำโฆษณาที่ถูกต้องเนี่ยบางทีเขาแค่กดปุ่ม Boost Post ตลอดเวลาเนี่ยมันคือการผลาญเงินโดยสิ้นเปลืองแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ครับ ดังนั้นเนี่ยการทำโฆษณาที่ถูกต้องนะครับ คุณต้องเริ่มต้นจากการทำโฆษณาผ่านตัว Ads Manager หรือตัวจัดการโฆษณาก่อนครับ แล้วใช้เครื่องมือใหม่ล่าสุดของ Facebook ครับ มันคือการให้ AI ช่วยนำส่ง ad โฆษณาที่ดีที่สุด ไปหากลุ่มเป้าหมายที่แม่นยำที่สุด พร้อมกับเลือกตัวคอนเทนต์ที่ดีที่สุดให้คุณแบบอัตโนมัติในทุกๆวันครับ เพียงแค่คุณเลือกใช้ตัวเครื่องมือ AI เหล่านี้เนี่ย มันก็จะทำให้คุณเนี่ยทำโฆษณาได้ง่ายขึ้น แถมแม่นยำอย่างมากขึ้น แล้วตัวค่าโฆษณาของคุณก็จะถูกลงอย่างชัดเจน การใช้ตัว AI ในการนำส่งโฆษณาแบบเต็มรูปแบบนะครับ มันคือการใช้ ACB Advantage Campaign Budget นั่นเองครับ มันคือการที่เราใส่ budget โฆษณาไว้ที่ Level Campaign ครับ แล้วก็สร้างกลุ่มเป้าหมายหลากหลายเลนส์ให้ตัว AI เนี่ยมี choice ในการเลือก ที่สำคัญเวลาเราสร้างกลุ่มเป้าหมายเนี่ยต้องสร้างกลุ่มเป้าหมาย A/B testing ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วเคล็ดลับเล็กๆนะครับ เวลาเราสร้างตัวคอนเทนต์โฆษณาในแต่ละกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอย่าสร้างโฆษณาแค่ตัวเดียวครับ ต้องมี choice ให้ AI เขาเลือกนำส่งโฆษณาไปหากลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการด้วย พอคุณใช้ตัวระบบ AI นำส่งโฆษณา แล้วสามารถสร้างแคมเปญโฆษณาที่มีมากกว่า2 Asset และ 2 โฆษณาได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละครับ ค่าโฆษณาของคุณเนี่ยจะต้องถูกลงอย่างเห็นได้ชัดอย่างแน่นอน เรื่องสำคัญครับ เวลาคุณทำโฆษณาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลายิงแอดชอบเซตไว้เป็นเดือนๆใช่ไหมครับ แล้วค่อยมาดูผลลัพธ์ อันนั้นแหละคือปัญหาสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้โฆษณาเนี่ยไม่ได้ดั่งใจที่คุณต้องการครับ เพราะว่าในการทำโฆษณาจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้องมาตรวจสอบโฆษณาทุกๆ 3 วันนะครับทำไมมันต้องเป็น 3 วันด้วยครับ ก็เป็นเพราะว่าระบบการเรียนรู้โฆษณาของ Facebook เนี่ยเขาเขียนไว้เลยนะครับว่า learning phase หรือการที่ให้ AI เรียนรู้โฆษณาของคุณกับกลุ่มเป้าหมายที่แม่นยำเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 72 ชั่วโมงนั่นเอง ดังนั้นจากนี้เป็นต้นไปเวลาคุณยิงแอดให้รอประมาณ 3 วันหลังจากนั้นกลับเข้าไปดูผลลัพธ์ แล้วปรับจูนโฆษณาให้มันดีขึ้น หรือเพิ่มคอนเทนต์ใหม่ๆเข้าไปครับ แล้วมันก็จะทำให้ค่าโฆษณาของคุณถูกลงในทุกๆวัน แล้วผลลัพธ์ก็จะได้อย่างที่คุณต้องการ หนึ่งในคำถามนะครับที่ลูกศิษย์หนึ่งเนี่ยมาถามหนึ่งบ่อยๆ เลยว่าพี่หนึ่ง Facebook มันไม่ดีแล้วหรือเปล่าครับคำตอบที่หนึ่งจะตอบกลับไปก็คือ Facebook ไม่ดีหรือเพจที่มียังใช้ไม่เป็นกันแน่ครับ หลักการนะครับก่อนอื่นเลยเวลาคุณสร้างเพจขึ้นมาเนี่ยคุณควรจะต้องทำ checklist ก่อนครับ มันมี 3 องค์ประกอบสำคัญด้วยกันครับว่าการทำเพจที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยค้นหาได้เจอแบบง่ายๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ ข้อที่ 1 ครับ ไปเช็คดูซิว่าชื่อเพจของคุณเนี่ยมีคำค้นหาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจคุณแล้วหรือยัง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นธุรกิจขายสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็กเนี่ยตัวชื่อเพจนอกจากชื่อแบรนด์เช่นคำว่า Small World for Kids แล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องเติมคำว่าสินค้าแม่และเด็กของเล่นเสริมพัฒนาการและของใช้เสริมพัฒนาการเป็นต้นครับ เพราะคำต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นคำที่ลูกค้าค้นหาเยอะ ดังนั้นเนี่ยต่อให้เขาไม่รู้จักแบรนด์ของคุณ เพียงแค่เขา search คำว่าของเล่นเด็ก มันก็จะดันเพจของคุณให้หาเจอได้ง่ายนั่นเอง ข้อที่ 2 ครับ ไปตรวจสอบดูซิว่าตัวเพจของคุณเนี่ยได้สร้างชื่อผู้ใช้หรือ username แล้วหรือยังครับ เพราะว่าถ้าคุณสร้างเพจขึ้นมาแล้วคุณไม่สร้างชื่อผู้ใช้เนี่ยคุณจะได้ตัวเลขแบบสุ่มครับ ดังนั้นเนี่ยพอคุณไม่ได้สร้างชื่อผู้ใช้ขึ้นมาเป็นตัวเลขแบบสุ่ม ลูกค้า search ชื่อแบรนด์ของคุณ search ยังไงก็หาไม่เจอครับ สุดท้ายครับคือคำแนะนำที่เกี่ยวกับตัวเราครับ บางทีเนี่ยเราอ่านตัว part นี้แล้วเนี่ยเราคิดว่าเราต้องแนะนำตัวเองนะว่าเราคือธุรกิจขายสินค้าแม่และเด็กที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการตั้งมาแล้วกว่า 40 ปี ถ้าคุณยังทำแบบนี้อยู่ผิดครับ วิธีการทำตัวเพจให้มันถูกต้อง แล้วช่วยดันให้ระบบการค้นหาหาเราเจอก็คือ เรื่องคำแนะนำตัวเองเนี่ยให้ใส่คำค้นหาที่เกี่ยวข้องเข้าไปเลยครับ ดังนั้นเนี่ยแทนที่จะไปแนะนำว่าคุณอยู่จังหวัดไหนเนี่ยให้เพิ่มเข้าไปครับว่า เราเป็นร้านขายสินค้าแม่และเด็ก ขายขวดนมแพมเพิร์สผ้าอ้อมสำเร็จรูปและของเล่นเด็กด้วยนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณทำครบ 3 ข้อนี้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เพจของคุณค้นหาเจอได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอน จากประสบการณ์นะครับที่ให้การ consult ตัวลูกศิษย์ของหนึ่งนะครับมีธุรกิจที่เขาขายส้มโอทับทิมสยามครับปรากฏว่าพี่เขาเนี่ยส่งส้มโอมาให้หนึ่งทาน คราวนี้เนี่ยหนึ่งก็เลยอยากจะแท็กตัวเพจของพี่เขาหนึ่งก็เลยถามชื่อเพจครับพี่เขาส่งชื่อเพจมาว่าส้มโอทับทิมสยามนครศรีธรรมราช ปรากฏว่าพอหนึ่ง search เข้าไปในแอป Facebook หาไม่เจอครับ เพจพี่เขามี 300 ไลค์แต่หาไม่เจอนะ แต่เพจที่มีแค่ 5 ไลค์ดันโผล่ขึ้นมาครับ คราวนี้พอหนึ่งไปสแกนทั้งนั้นที่ชื่อเพจมันตรงกับคำค้นหาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันขาดไป 2 ส่วนสำคัญครับ 1. พี่เขาไม่ได้สร้าง username หรือชื่อผู้ใช้ของเพจนั่นเองครับ แล้วข้อที่ 2 ครับ เขาไม่ได้ใส่คำค้นหาที่เกี่ยวข้องไปตรงคำแนะนำที่เกี่ยวกับเพจ มันก็เลยทำให้ระบบการค้นหาของ Facebook เนี่ยหาเพจพี่เขาไม่เจอครับ ดังนั้นสรุปแบบง่ายๆนะครับ ถ้าคุณทำธุรกิจอยู่แล้วคุณยังไม่ได้ทำ checklist 3 ข้อนี้ ให้รีบกลับไปแก้ไขโดยด่วนครับ เพียงแค่นี้เองคุณอาจจะได้ยอดขายเพิ่มขึ้น โดยที่ไม่ต้องพึ่งพา ad โฆษณาของ Facebook เลยครับ หนึ่งในปัญหาสุดคลาสสิกที่คนชอบเข้าใจผิดๆในการยิง ad Facebook นะครับ คือเรื่องกลุ่มเป้าหมายครับทำไมมันเป็นปัญหาสุดคลาสสิกครับ ก็เป็นเพราะว่าเวลาเรายิง ad ใน Facebook เนี่ย ระบบของ Facebook ชอบแนะนำกลุ่มเป้าหมายมาเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าหนึ่งทำธุรกิจเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ย ตัวระบบของ Facebook ก็บอกว่าเอ้ยคนที่น่าจะสนใจร้านอาหารของคุณเนี่ยเขาต้องสนใจประเทศญี่ปุ่น เราก็จิ้มเลยครับ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่สนใจอาหารญี่ปุ่นด้วย เราก็จิ้มเพิ่มใช่ไหมแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ชอบกินแซลมอนอันนี้ก็ใช่นี่นะ แล้วก็ยังเป็นคนที่ชอบกินซาซิมิอีกอ่ะอันนี้ก็โดน ดังนั้นเนี่ยพอเขาแนะนำอะไรมา เราก็เชื่อเขาซะหมดก็จิ้มใหญ่เลยครับ แล้วมันมีปัญหาตรงไหนครับ เมื่อคุณจิ้มความสนใจรวมกันเยอะๆเนี่ยมันคือคำว่าหรือครับ ดังนั้นมันแปลว่า คนที่คุณกำลังยิง ad ใส่เขาอาจจะชอบประเทศญี่ปุ่น แต่อาจจะไม่ได้ชอบอาหารญี่ปุ่นก็เป็นไปได้ครับ พอคุณจับความสนใจมารวมกันเยอะๆเนี่ยมันทำให้กลุ่มเป้าหมายกว้างขึ้นครับ ถ้าลองนึกดูนะครับ เมื่อคุณเลือกกลุ่มเป้าหมายหลาย ๆ ตัวรวมกันแล้วเนี่ยขนาดของกลุ่มเป้าหมายของคุณมี 14 ล้านคน แล้วถ้าคุณยิง ad โฆษณาใน Facebook มีงบประมาณ 100 บาท คุณจะเข้าถึงคนได้แค่ 1,000 คนเท่านั้น ดังนั้นถ้ากลุ่มเป้าหมายมี 14 ล้านคน คุณต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับ 14,000 วันครับ ดังนั้นก็ไม่รู้ว่าธุรกิจเราจะอยู่ถึงหรือเปล่านะ วิธีการที่ทำให้มันถูกต้องก็คือจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ถ้าคุณยิงแอดผ่านมือถือ ให้เลือกความสนใจแค่คำเดียวก็พอครับ แต่ถ้าอยากจะยิงแอดแบบมืออาชีพเลย ต้องมาเรียนรู้วิธีการยิงแอดด้วยตัว Facebook Ads Manager หรือตัวจัดการโฆษณาครับ เพราะมันมีเครื่องมือในการ narrow audience การจำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลง หรือการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่รู้จักเราแล้ว ที่เรียกว่า custom audience เพื่อยิงแอดตามหลอกหลอนก็ได้ หรือกระทั่งเอากลุ่มเป้าหมายที่รู้จักเราแล้วเป็นตัวต้นแบบ แล้วให้ระบบหาคนใหม่ๆที่คล้ายกันที่เราเรียกกันว่า look alike audience นั่นเอง ถ้าคุณเข้าใจวิธีการปรับกลุ่มเป้าหมายเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนึ่งเชื่อแน่นอนครับว่าตัวธุรกิจของคุณเนี่ยจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างเห็นผล แล้วไม่ใช่แค่ค่าโฆษณาถูกลงนะ คุณจะได้เงินวิ่งเข้าบัญชีอย่างแน่นอนครับ ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม Edu Plus ด้วยนะครับ